ลูกมีเพื่อนเพื่อนฝูงมีอะไรก็แต่ เข้ามาทำสมาคมชาวปักษ์ใต้ด้วยใจผูกพันคำว่าเป็นคนใต้ไม่ได้มีเรื่องอื่นไม่มีผลไม่มีผลประโยชน์ไม่มีอะไรเรื่องทำผิดกฎหมายไม่เล่นการพนันไม่มั่วไม่อะไรอย่างเพราะว่าผมได้หลักมาจากป๋าและทำธุรกิจก็ส่งออกจนได้อะไรมาหลายอย่างตอบแทนมาจนถึงทุกวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ได้มากที่สุดก็คือได้ว่า เงินทองที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์ก็ยังอยู่ก็ยังมีแต่สิ่งที่ดีมาและอีกอย่างหนึ่งคือป๋าสอนให้เรา ได้มีความรักพี่น้อง ที่ชมรมหรือสมาคมต่างๆที่ผมประคับประคองแล้วก็ดูแลไม่ทิ้งเพื่อนทิ้งน้องทิ้งอะไร วันอยู่วันหนึ่งท่านพระจุล ได้ให้ผม บอกว่า พี่ช่วยเอาขอโทษนะพี่จุลจริงผมเป็นลูกน้องแกแต่พี่จุลก็บอกแกผมบอกพี่ ช่วยเอาคนไปซ่อมทีวีให้ป๋าหน่อยเพราะว่าทีวีมันเสีย ผมว่าที่ที่ไหนอะที่แต่ว่าข้างบนผมบอกว่าผมไม่ไป พระจุลว่าไปต้องไปจัดการผมก็ไปเอาช่างมา ลูกน้องมาแล้วก็ บอกพี่ผมไม่ขึ้นนะพี่ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวยูจะได้เห็น ผมก็ขึ้นไปด้วย ไปซ่อม ทีวีมีสองเครื่อง รีโมทมีอยู่สี่นาฬิกานี่อย่างลักษณะแบบถูกครับ มีอยู่สี่และตั้งเรียงกัน ทุกอย่างเรียบร้อยหมด ในห้องไม่มีอะไรเลยมีตู้เสื้อผ้า มีเตียงนอน นอกนั้นไม่มีอะไร แล้ว เจ้าจุนบอกว่า ให้ผมไปดูห้องป๋า ป๋าเอาห้องกันมา ผมคิดว่ามันคงจะใหญ่โตมโหฬารนะไม่มีครับสองเมตรคูณสามเมตรหนึ่ง ได้ไหมใช่ไหม ก็ไปไปดูแล้วสิ่งที่ ที่ประทับใจที่สุดในป๋าก็คือว่าป๋าได้กราบพระบาทของพระราชินีและ สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า แล้วสมเด็จย่าได้จับโทษนะศีรษะป๋า หลายภาพเหล่านั้นผมได้เห็นกับตาแล้วก็ไม่ ทำไมห้องป๋าเล็กขนาดนี้ นี่เหรอองคมนตรีนี่เหรอรัฐบุรุษ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่ป๋าละเอียดละออมากก็คือ สิ่งเล็กๆน้อยที่มันได้ก็คือความเป็น คนปากใต้ ป๋าจะเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้เยอะมากเป็นสิ่งที่พวกเรากำชับมีแต่รูปภาพก็คือความเป็นคนคนละเอียดไม่มีเรื่องอะไรแล้วแต่ที่จะทำให้เกิดความเป็นติฉินนินทาได้ ผมถามพี่ประจุลว่าแล้วป๋าโทษนะ ป๋าไม่มีแฟนเหรอ พี่บอกว่ามี แต่ว่าป๋ายอมไม่ ไม่ยอมมี มีภรรยา เพื่อที่ต้องการจะถวายความจงรักภักดีต่อ มหากษัตริย์และก็ยอม ถวายตัวเองเป็นข้าพระบาทรับใช้ใต้ละอองธุลีพระบาท พระราชินีเออพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี ราชวงศ์ทุกพระองค์ ผมฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า เป็นไปได้ยังไง ก็จริงครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ ผมไปทำไปคลุกคลีอยู่กับที่บ้านสีเสาเนี่ย ที่ประยูรก็พยายามให้ผมได้ไปกราบป๋าไปนู่นไปนี่โอเคครับ ผมไม่เข้าพบป๋าดีกว่า